ครับสวัสดีนะครับ วันนี้พบกับช่องธนาวุธ ชาแนลนะครับ วันนี้ก็จะพาเพื่อนมาดูนะครับ ต้นน้อยหน่านะครับผม ต้นน้อยหน่าตอนนี้ต้นอายุหนึ่งปีแล้วนะครับ นี่นะครับ ผลต้น ก็ต้นสูงเลยหัวผมไปประมาณ สองสาม คืบนะครับ นี่นะครับ ต้นน้อยหน่าลักษณะใบเขาจะเป็นแบบนี้นะครับ นี่นะครับผม เขาจะแตกกอออกมาเรื่อยๆนะครับ นี่นะครับเขาออก ผลแล้วนะครับผลหนึ่ง ครับ นี่นะครับผม โอเคครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ช่องธนาวุธ ชาแนล เลยนะครับ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ